ฝ่ายพัฒนาผู้ตัดสินแจงหลังให้จุดโทษใบแดง นัสตพล ที่ไปปะทะศุภณัฏฐ์ เหมือนตา ฝ่ายพัฒนาผู้ตัดสินออกมาอธิบายจังหวะที่ให้จุดโทษและใบแดงกับ นัสตพล มาลาพันธ์แข้งพีทีประจวบ เอฟซี ที่ไปปะทะศุภณัฏฐ์ เหมือนตาในกรอบเขตโทษโดยทางฝ่ายพัฒนาผู้ตัดสินได้ออกมาชี้แจงเหตุการณ์และการทำหน้าที่ในการแข่งขันฟุตบอลลีโว่ไทยลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม แมตช์เดย์ที่ ยี่สิบเอ็ด หลังจากได้รับรายงานจากผู้ที่เกี่ยวข้องซึ่งเป็นเหตุการณ์ในเกมที่พีทีประจวบ เอฟซี เปิดบ้านพ่ายบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป ศูนย์ต่อหนึ่ง ซึ่งจังหวะดังกล่าวเกิดขึ้นในนาทีที่ ห้าสิบเอ็ด ของเกมเป็นจังหวะการเข้าปะทะกันระหว่าง นัสตพล มาลาพันธ์กองหลังพีทีประจวบ เอฟซี กับศุภณัฏฐ์ เหมือนตากองหน้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก่อนที่ผู้ตัดสินในสนามไม่ให้เป็นจุดโทษและได้ปล่อยให้การเล่นดำเนินต่อไปทว่าหลังจากที่ได้มีการตรวจสอบกับ วี เอ อาร์ จึงได้มีความเห็นว่าผู้เล่นพีทีประจวบ เอฟซี ได้มีการใช้มือทั้งสองข้างผลักไปด้านหลังของผู้เล่นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทำให้เสียหลักล้มลงก่อนที่ผู้เล่นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะมีโอกาสทำประตูได้จึงได้แนะนำให้ผู้ตัดสินมาตรวจสอบภาพเหตุการณ์จากจอ วี เอ อาร์ ข้างสนาม On Field Review เนื่องจากเหตุการณ์นี้ต้องใช้ดุลยพินิจในการพิจารณา Objective Decision เมื่อผู้ตัดสินได้ตรวจสอบอีกครั้งจากจอ
Subject
วี เอ อาร์ แล้วมีความเห็นว่าผู้เล่น พี ที ประจวบ เอฟ ซี ได้ทำการผลักไปด้านหลังของผู้เล่นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นการทำผิดกติกาในเขตโทษนอกจากนั้นยังพิจารณาว่าเป็นการป้องกันโอกาสในการทำประตูอย่างชัดเจนซึ่งผู้เล่น พี ที ประจวบ เอฟ ซี ไม่ได้พยายามแย่งชิงฟุตบอลแต่ได้ทำการผลักผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามจึงพิจารณาลงโทษเป็นจุดโทษและให้ใบแดงโดยตรง